ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำทอดมันไก่กันนะคะ ก็มีเนื้อไก่นะคะ แม่ขุนทองแช่เย็นไว้นะคะ ให้เย็นจัดๆนะคะ ก็จะมี เบกกิ้งโซดา น้ำปลานะคะ ไข่ไก่ ใบมะกรูดซอย พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วถั่วฝักยาวนะคะ มีซอสหอยนางรมนะคะ มีแป้งทอดกรอบ เดี๋ยวเรามาหมักกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ น้ำปลา ไข่ไก่นะคะ เราจะใส่ ก็จะใส่แป้งทอดกรอบไปนะคะ สักสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมไป ใส่น้ำตาลทรายไปนะคะ นิดหน่อยที่เราชอบ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คนอยากใส่ข้าวโพดนะคะ บางคนอยากชอบข้าวโพดนะคะ ก็ใส่ข้าวโพดลงไปได้นะคะ มีเด็กๆก็ไม่ต้องใส่พริกแกงไปเยอะนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ คลุกให้มันเหนียวเลยนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยไปนะคะ หอมๆเลย ใส่เยอะนะคะ เอา เอาที่เราชอบเลยนะคะ เราอยากใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวไปนะคะ คลุกไปนะคะ ก็ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีนะคะ ให้เหนียว เริ่มเหนียวแล้วนั่นนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้แลบไว้อะไรได้หมดนะคะ หรือจะทอดเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดมันไก่กันเลยนะคะ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ ไฟแรงมากเกินไปก็จะไหม้ข้างนอกนะคะ ก็เอาร้อนพอสมควรนะคะ ถ้าไฟแรงเกินไปเราก็เบาไฟโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ แล้วนะคะ นี่นะคะ ทอดมันไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ขุนทองจะใส่ น้ำอาจาดลงไป ในแตงกวานะคะ ค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดมันไก่ของเรา